ก็เอ่อ
ใช่ไหม
ก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็ก็ก็เป็นวันที่ที่ที่เศร้าแต่ว่า หม่อมก็ ไปดีกว่าแล้วเนาะเพราะว่าท่านก็ ผมว่าทุกคนก็แบบสบายใจที่ที่ที่ท่านพ้นทุกข์มา
ได้ทราบข่าวอาการป่วยของท่านตั้งแต่ช่วงไหนกัน
ก็ประมาณสองเดือนครับ
ก็คือช่วงที่
ที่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 ทราบว่าหม่อมป่วย
จริงๆตอนที่ได้ถ่ายถ่ายหนังเรื่อง Six Character เราทราบไหมครับ
เพราะตอนนั้น
ยังครับหม่อมก็ยังแข็งแรงดีครับช่วงนั้นหม่อมก็เอ่อยังแข็งแรงดีอยู่เลยครับยังกำกับยังมาตลอด
บอกว่าทั้งสองคนคือเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหม่อมเลยอย่างพี่อนันดาก็เติบโตมากับทางอันดาฟ้าใส
หนังเรื่องแรก
ครับเรื่องแรกนะ
อ่าเป็นไงบ้างเรื่องแรกกับหม่อม
ก็ ใช่ใช่เรื่องแรกก็คืออันนาฟ้าใสตอนอายุสิบ
ความรักความผูกพันกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
สิบสาม อยากขยี้สิแหม <laughs> ยิ่งบอกบางอีก อืม คือ ท่านก็ก็คล้ายๆเป็นเป็นเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า ก็ตอนตอนผมเด็กๆผมก็เป็นแบบพวก
ครับ
แบบเด็กซนเด็กดื้อเด็กไม่เอาไหนคนหนึ่งพ่อแม่ก็เลยมาฝากไว้กับฝากไว้กับหม่อมอะไรเงี้ย ตอนนั้นตอนนั้นพ่อแม่เขาจะส่งไปอยู่ที่อินเดีย แล้วส่งไปอยู่ อยู่โรงเรียนประจำที่ดาร์จีลิงแล้วก็ แล้วก็พ่อแม่เขาก็เห็นว่า ก็ให้โอกาสนี้แล้วกันให้ให้ลองดูว่าถ้าอยู่กับท่านแล้วแบบท่านจะทำให้เป็นเป็นผู้เป็นคนได้ปะก็ ก็ก็ก็ต้องขอบคุณท่านนะเพราะว่าก็ ก็ก็นับว่าเป็นผู้เป็นคนอยู่ <laughs> อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ก็โอเคอะ
ถ้าถาม ถ้าว่าคำสอนของหม่อมที่อยู่ในใจเราเสมอคืออะไร
คือจริงๆ อย่างที่ผมพูดที่งานงานกาล่าของ
ดารา
Six Character ครับคือ คือท่านท่านทำให้สอนให้รู้จักคำว่าศรัทธาครับว่าเราต้องศรัทธาต่ออาชีพ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กับผู้ชม มัน มันมันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะจิตวิญญาณของตัวละครของเราเราต้องเชื่อว่ามีจริง แล้วถ้าเมื่อเราเชื่อว่ามีจริงมันก็จะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ ถือเป็นคติในในในการทำงานมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กยันโต
อืม
คือทั้งนี้ก็ก็ต้องยอมรับมันก็ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจทุกอย่างที่หม่อมสอนแต่ว่า ด้วยศรัทธา
ครับ
เราเราก็ทำมาตลอด จนทุกวันนี้ มันก็เกิดเป็นปัญญาเราก็เข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะ
เรียกว่าพ่อคนนี้เป็นต้นแบบให้กับเรา
อะไรนะ
พ่อคนนี้เป็นต้นแบบให้กับเรา
ครับแน่แน่นอนนะคือ คือ
อ่า
หลายอย่างที่ได้มาเนี่ยคือเรารู้ว่าแบบเพราะเราอยู่ตั้งแต่เด็กกันเนาะมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบ คือเราจะสามารถ ตกผลึกทุกอย่างที่ท่านสอนมาให้มันเป็นปัญญาจริงๆนะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมว่าท่านสอนมาแล้วมันเป็นข้อดีทั้งสำหรับในชีวิตการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็คือ แค่แค่สอนให้รู้จัก ธรรมชาติ อยู่กับปัจจุบัน ก็เป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในชีวิตของเราทุกวันนี้
นอกจากคำสอนแล้วอะไรที่เราเดินตามรอยท่านมาตลอด
คือมันมีหลายอย่างที่ท่านทำแล้วผมผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบ มันเป็น inspiration ที่ทำให้เราทำงาน อยู่ทุกวันนี้แล้วก็มีศรัทธาต่องานที่เราทำเพราะว่าผมไม่เคยเจอใครในชีวิตผมเลยที่แบบ อุทิศตน ทุกวินาทีของชีวิตเพื่อ เพื่อศาสตร์นี้เพื่อเป็นครูเพื่อที่จะมาสอนเราทุกคน ก็ก็เลยใช้ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจ ในการทำงานนะ
จำได้ไหมคะว่าได้ผ่านของหม่อมกี่เรื่อง
จำไม่ได้เยอะมาก
เยอะ
อืม
อย่างอย่างโอเองอะครับเป็นไงบ้าง
อย่างวิธีการอย่างอย่างวิธีการสอนของหม่อมที่โอ้จำได้รู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้แล้วหม่อมเคี่ยวกับเรามาก
อืม จริงๆคล้ายๆกับของพี่อนันดาครับก็คือหม่อมจะสอนให้ให้เราไม่ได้เรียนแค่คลาส acting อย่างเดียวแต่หม่อมให้เรารู้จักตัวเองเวลาเวลาผมได้เรียนกับหม่อมหม่อมก็จะมีคลาสเอ่อนั่งสมาธิแล้วก็มีการเรียนคล้ายๆโยคะด้วยอะไรเงี้ยครับคือการฝึกฝนร่างกายและจิตใจให้พร้อมในการที่เราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย
ซึ่งมันยากสำหรับโอ้ไหมเพราะโอ้ด้วยความที่เป็นเด็กที่แบบว่าต้องกิจกรรมตลอดเวลาแต่ว่าต้องมานั่งนิ่งๆทำสมาธิ
ใช่ครับกลายเป็นกลายเป็นผมชอบครับที่แบบวิธีการที่หม่อมสอนคือการนั่งสมาธิมันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราในฐานะนักแสดงก็เข้าถึงบทบาทได้ง่ายทำให้มีสมาธิมากขึ้นอะไรเงี้ย
แสดงว่านอกจากการแสดงที่เราได้มันก็ทำให้ชีวิตประจำวันเราเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ครับหม่อมไม่ได้สอนแค่การแสดงครับหม่อมก็สอนทั้งเรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องของแบบการ ประพฤติตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็การที่อย่างที่พี่อนันดาบอกก็คือสำคัญมากๆเรื่องของแบบการ รักงานของเราอะครับเพราะว่าหม่อมก็ทำให้เราเห็นตลอดครับว่าหม่อม เต็มที่กับงานแล้วก็การที่หม่อมเป็นผู้กำกับหม่อมก็แบบทำหน้าที่ของหม่อมอย่างเต็มร้อยบางทีเกินร้อยทุกครั้งครับ
ในมุมผู้กำกับกับใน
เกินร้อย
เกินร้อย
ในมุมผู้
เกินร้อยแน่นอนนะ
มุมผู้กำกับกับมุมครูอันไหนดุกว่ากันครับ
จริงๆแล้วหม่อมเป็นคนดุครับแต่ว่าลึกๆแล้วหม่อมก็ ทุกอย่างที่หม่อมแบบ ดุเราอะครับก็เพื่อให้เราทำงานออกมาให้ดี
แต่เขาบอกว่าคำด่าคือคำสอน
ใช่ครับหม่อมหม่อมด่าเราเราก็เก็บไปแล้วก็เอาไปใช้เอาไปทำให้ตัวเราดีขึ้นถ้าเราถ้าเราดีหม่อมก็ไม่ว่า
จริงๆมีหน่อยไหมครับหรือว่ายังไงเวลาหม่อมดุหรือว่าต้องการอย่างเงี้ยทั้งคู่มี
ผมโดนมาตั้งแต่เด็กก็เลยชินก็เลยไม่ได้ คือผมผมผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้ เจตนาของท่านนี่มันเป็นเป็นสิ่งที่ดีก็เลย คือเอาพูดตรงๆคือแบบ ตอนแกตอนแกป่วยทุกคนยังแบบ <laughs> อยู่อยู่ให้ท่านแบบดูหน่อยสิหม่อมดูหน่อยสิหม่อม คือ คือผมผมว่าทุกคนที่อยู่ใกล้ ตัวแกนี่ก็รู้อยู่แล้วว่า คือ คือเจตนาของแกคือเพื่อที่จะสอน
ครับ
อย่างอย่างช่วงช่วงสุดท้ายได้คุยอะไรกับท่านไหมคะก่อนที่ท่านจะเสีย
เห็นเราไปเยี่ยมวันสุดท้ายด้วย
หรือว่าระหว่างที่ป่วยเราได้เข้าไป
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
ก็ไปเรื่อยๆเนาะก็
ไปกันศิษย์ทุกคนก็ไปกันหมด
สลับกันไป
อืม
ท่านได้สั่งเสียอะไรไหมกับ
หรือได้บอกอะไรแบบ ที่ได้คุยครั้งสุดท้าย
คือคือ คือถ้าอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่า อ่า คือถ้าไม่นับตอนที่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 ท่านป่วยป่วยหนักใช่ไหมครับคือตอนที่แก แกมาเยี่ยมที่ที่ยาหยีใช่ไหมครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งตอนนั้นผมก็ ก็รู้สึกว่าท่านก็ปล่อยปล่อยวางอะไรไปเยอะแล้วก็แบบ ดูแบบเพลินกับเชียงใหม่มาก
ครับ
ดู happy มาก ซึ่งอ่า ผมว่า ท่านคงรู้แหละว่าว่าสิ่งที่สิ่งที่ อ่าท่านสอนกับลูกศิษย์ไว้ทุกคนเนี่ยมันมันก็อยู่ในในใจเราทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือช่วง ช่วงท้ายคือผมผมผมแค่รู้สึกว่าทุกคนก็ อยากให้เห็นเห็นแกสบายมากกว่า
ค่ะ
แสดงว่าเราสองคนคิดว่าเราโชคดีเพราะหลายคนอยากเรียนกับท่านแต่บางทีท่านไม่ได้เลือกสอนทุกคน
ไม่มีโอกาส
ใช่คือจริงๆตอนผม มาเป็นศิษย์ ท่านตอนแรก ท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นครู ด้วยความจำเป็นนะฮะเพราะว่าผมต้องเล่นอนาฟ้าใส <laughs> เลยแบบเป็นเหมือนแบบเด็กคนแรกที่เขาสอน ก็จากนั้นมาคนก็มาฝากฝากตัวนี้นี่ก็คนหนึ่งนี่ก็ฝากตัว
ครับ
มาเองเลยนะคนนี้
ก็คือ
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่จะเรียนกับท่านนะก็ก็เป็นเกียรติอยู่แล้ว
ท่านก็ทำให้เกิดเป็นอนันดาเป็นมาริโอในวันนี้
อยากจะบอกได้เลยคนปลุกปั้นขึ้นมาเลย
อะไรนะ
คนปลุกปั้นขึ้นมาให้มีมาริโอกับอนันดาทุกวันนี้
คือ ก็ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะคือผมว่ามันมันมันคงเป็นไปได้ยากมากที่เราจะอยู่ใน จุดยืนนี้ถ้าไม่ได้ไม่ได้ผ่าน มือท่านมา
อืมอย่างก่อนที่จะจากไปมาริโอก็พูดซึ้งด้วยว่าโตมากับสปาสปาเกตตี้ของหม่อม
ทุกคนนะครับทุกคนที่เป็นศิษย์หม่อมจะรู้คำของโอ
อ๋อ อืม
ว่าว่าทุกคนต้องหม่อมสอนเสร็จหม่อมจะทำอาหารให้เรากินอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
มันก็เป็นอะไรที่ เด็กทุกคนที่เป็นศิษย์หม่อมต้องเคยกินอะไรเงี้ย
อืม
ตะกี้ผมนั่งกันอยู่ก็มีคนบอกคิดถึงสปาเกตตี
อืมอืมอืม
แต่ว่าเดี๋ยวนิวชัยพลจะทำจะทำออกมาครับสูตรหม่อม
ไปรับรับรับสูตรมาแล้ว
นิวชัยพลขโมยสูตรหม่อมมาครับเดี๋ยวจะเอา
เออ
อาจจะยากนิดหนึ่งนะเพราะ
มาทำให้ทุกคนกิน
เท่าที่เราเห็นนี่คือลดมืออย่างเดียว
รสมือหม่อม
เออ อยากอยากบอกอะไรกับคุณหม่อมไหมครับสุดท้าย
หรือว่าเมื่อกี้ที่ไปส่งหม่อมได้เรา
คิดถึงตอนไปรถ
เอออยากบอกอะไรกับท่านบ้าง
บอกคำสุดท้ายอะไรกับหม่อม
คือหลักๆก็ขอบคุณท่านครับ
ผมก็บอกว่า บอกหม่อมว่าถ้าชาติหน้าผม มีจริงผมก็ขอเป็นลูกศิษย์หม่อมอีก
พูดถึงหนังหน่อยค่ะความตั้งใจของหนังเรื่องนี้ของท่านเป็นยังไงบ้าง
หม่อมตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับเป็นหนังที่หม่อม เอ่ออยากจะทำมานานแล้วครับแล้วก็พอหม่อมมีโอกาสได้ทำก็รู้เลยว่าหม่อมตั้งใจมากๆครับเป็น หนึ่งในหนังที่เราซ้อมกันเยอะที่สุดเลยครับ ก็ เอ่อก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ไปดูผลงานสุดท้ายของอาจารย์ด้วยครับ
อย่างพอหนังมันได้เข้าชิงได้อะไรด้วยท่านมีได้พูดหรืออะไรบ้างไหมคะที่ไปชิงแบบที่ปูซานหรืออะไรเงี้ย
ครับผม คือหม่อมหม่อมก็ดีใจครับที่ที่ที่หนังเรามีโอกาสไปถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างโอ้เองคิดว่าท่านแบบหมดห่วงไหมเพราะว่าแบบท่านก็จากไปวันที่แบบหนังเข้าฉายวันแรกพอดีอะไรเงี้ย
ก็
ท่านอยู่รอ
เราลูกลูกศิษย์ทุกคนก็พูดกันเหมือนกันครับว่าหม่อมรอวันวันที่หนังหนังออนวันแรกอะครับ ซึ่งก็เป็นจริง
ไม่ ไม่รู้พี่พี่ออฟเขาเล่าให้ฟังเปล่าว่าท่านท่านไปแบบสบายมาก คือคือทุกคนทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
ก็เหมือนหมดห่วง
ใช่ครับ
ก็คือท่านไปท่านไปแบบสงบ
พี่นานาได้อยู่วันนั้นไหมได้ได้อยู่
คือผมผมอยู่วันนั้นแต่ผมไม่ได้อยู่ตอนที่คือผมไปทำธุระแล้วก็มาอีกทีตอนตอนดึก
ท่านไปแล้ว
ก็เนี่ยมา
มาพร้อมๆกับ
พร้อมๆกันกับโอ้เนี่ย แต่ก็สบายใจฮะครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ๆ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตก่อนนะคะ